แล้วทำไมนี่ไม่ออก เปล่า
ออกปะ
ไม่ออก
ออกสิผิดแล้ว หมุนใหม่
เปล่า เปล่า
อืมออกถูกแล้ว
มันไม่ออกล่ะ
ออกเปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่เยอะแยะ
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เล็ก
อืม
น้องน้องเตาเล็กแล้ว
ใช่
ถูกเป้าแล้วถูกเป้า
ถูกถูกถูกครับ
เป้า
ผิดผิด ถูกถูกแล้วนั่นแหละ แรงๆเลยนั่นแหละออกแล้ว
มันไปมันผ่อนใหญ่
ฮะ
เธอเลยพ่ออันใหญ่
อันใหญ่ต้องอันนี้อันเขียวนี่
เหรออ๋อ ได้ที่เขียวไม่ใช่เหรอ
โอเค
ได้ ตัดขายเดี๋ยวก่อน
วางหนีบมือ
ไม่ได้แล้ว เฮ้ย ยอดถูกเป่าเนี่ยจะ
ถูกครับ
ถูกเป่า
ถูกถูกครับ
ไม่ไม่ออกก็ถูกเป่า
ฮะ ถูกครับ
ไม่ แต่แต่แต่ว่าไม่ทำไม่ออก ไม่ทำไม่ออกเลยยอด
เหรอ ผิด หมุนผิดแล้วหมุนใหม่
ที่ถูกเป่า
ผิดอีกทางหนึ่งหมุนอีกทางหนึ่ง ถูกแล้วนั่นแหละ ออกแล้วน่ะ หมุนเยอะๆหมุนเยอะๆเลยหมุนให้มันหลุดออกมาเลย ผิดผิด